ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้ครับเมื่อที่บอกไว้วันนี้เราต้องเกาะติดสถานการณ์ที่ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
หลายคนอยากจะรู้ว่าเจกี่วันและอยู่กับพันธุ์พืชบ้างนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผอ.บุญชุมชุมบัวจันทร์ครับผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาสุราษฎร์ธานีจะมาเล่าให้เราฟังกันว่าสถานการณ์เป็นพันธุ์พืชบ้างครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยากให้ผอ.ได้เล่าเลยแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยเมื่อตอนตี
อืม
5ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่11นี่เตือนได้มั้งครับ
ครับก็บริเวณภาคใต้เราจะมีฝนตกหนักนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าร่องฝนเนี่ยมันพาดอยู่สุราษฎร์ ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอวันพรุ่งนี้วันนี้มันจะไปแรงอยู่ทางนครนะครับพอลมหนาวมันดันลงมา
อืม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็คือฝนนี่จะโรยนะมีท่วมชัยยาได้มาก่อนใช่ไหมก่อนหน้านี้ชัยยาฐานะชุมพรมาแต่วันนี้มันดันจากชัยยาจากสุราษฎร์เนี่ยไหลมาจนถึงนครแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับชายาฝนก็ยังตกแต่ว่าอยู่ในไม่แรงนะครับ
อืม
ไม่แรงเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ ครับ
อ๋อนี่ชาวทยาฟังระบายใจนะตีเบาลงแล้วใช่ไหม
ก็ ครับ
แต่วันนี้ชัยยาท่วมประนามแต่ว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับผมพอน้ำป่ามันลงมา
ค่ะ อ๋อ
<laughs> น้ำป้าแต่ว่าลงมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ค่อยๆไปคอนแล้วก็ค่อยๆลงไปทางตอนล่างแล้ว
ครับ คือ
ตอนหลังแล้ว
อืม
ตอนนี้แนวโน้มว่าโรงฝนเนี่ยจะไปพาดอยู่สามจังหวัดภาคใต้แล้วก็มาเลเซียตอนบนจะอยู่ช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
ในวันนี้ขออนุญาตขอภาพดาวเทียมล่าสุดตอนนี้เลยเนี่ยขึ้นมาเลยว่านะครับตัน
ค่ะ
ครับ
ปอ
ค่ะ
ครับผม
ว่าก่อนฝนนี่มันเป็นซี่เป็นพืชนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อะไรก็พัดผ่านเป็นพืชแล้วมันอันนี้นี่คือล่าสุดตอนนี้นะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราจะเห็นว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะไปนักตัวนั้นแถวพัทลุงไหมครับนครพัทลุงนะ
ครับ ครับ ครับไอ้ดูข้างบนเป็นสีขาวๆนั่นก็คือลมหนาวมันดันลงมาครับ
ข้างบนเน่ากับภาคเหนือนะ
อืม
ซึ่งทีนี้พอวันนี้ทางชุมพรประจวบสุราษฎร์เนี่ยฝนจะเริ่มอ่อนลดลงนะครับ
ภาคเหนือเราดันลงมา
ค่ะ
แต่ว่าจะไปนักอยู่ทางชุมพร
นัก
ไปนักทางนครนะครับนครศรี
อ๋อคือนี่ลมน่าจะกดลงมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย
ลมน้ำจะดันกดลงมาเลยครับครับผม
จนจะพ้นสุราษฎร์
ครับ
แล้วจะไปเข้าคอน
ครับจนถึงวันที่23เนี่ยเราก็จะไปอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วไปอยู่
อืม ค่ะ
พ้นแล้วเสาร์อาทิตย์นี้พ้นแล้ว
มาเล ครับผมสุราษฎร์เราก็ในโนบาฝนลดในวันที่24ครับ
อืม
แต่ที่ประกาศเตือนไหมว่านครนี่แฉไหมครับ
ค่ะ
ก็ลงมันเข้าเต็มเลย
เข้าเต็มนครจะแฉอยู่ 3-4 วันเลยใช่ไหม
นครนี้ก็จะวันนี้เต็มที่เลย
วันนี้เต็มที่เลย
อ๋อวันนี้เลย
พอพรุ่งนี้ว่ามันลงไปทางพัทลุงสงขลา
โอ้ สงขลาลงไปนู่นแล้ว
ครับ ซึ่ง
อ๋อ
พอลมน้ำมันดันมาเรื่อยครับลงก็จะดันตัวดันลงตัวบีบอากาศตัวบีบลงไปข้างหลัง ทีนี้เราจะไปนักอยู่วันที่23นี้แถวสามจังหวัด
ค่ะ
ภาคใต้นะครับ
วันอาทิตย์จะไปนักอยู่3จังหวัด
อืม
ครับ
นะพี่น้องที่เลอยู่นะ
ค่ะอืม
ครับผมแต่ว่าวันที่พอวันที่24ถึง28เนี่ยลมน้ำมันอ่อนกำลัง ลงก็จะเลื่อนขึ้นมาแถวบ้านเรา
ครับ
แถวเนี้ยครับ
อืม
วันที่ไรนะครับ
24ถึง 28ครับแต่ว่ามันก็คือความแรงมันคือลมหนาวไม่ได้กวาด
กลับมาแล้ว
อาจจะเบาๆลงสักนิด
พ้นลง มาเบาลงครับ
อ๋อหลุมหน้ายังดันลงไปเรื่อยๆแล้ว
ครับแต่ว่าภาคใต้เราทางทุรัสเนี่ยฝนจะลดลง
อืม
ประมาณ 24 ถึง
ค่ะ
ไปเลยไม่ต้องมา <laughs> ก็ไม่ต้อง
28 ไปถึงวันที่2 ครับ
อ
มาเลยแล้วนะครั
ครับ
ืม
บท่านแต่ว่าวันนี้ที่เป็นน้องวังเวิร์ดอยู่ก็คือถ้าว่า
ค่ะ
ปริมาณที่มันผาดเนี่ยแค่ผาดอย่างนี้ต่างสุราษฎร์วันนี้นคร
ครับ
สงขลาพัทลุงเนี่ยปริมาณน้ำฝนเป็นเหมือนพืชครับท่านครับมีโอกาสจะท่วมนักหมากไม้หล่นลิ่งหมากไม้
ก็อันนี้ครับก็ต้องให้พี่น้องติดตามสถานการณ์ฝนทาง ที่กรมอุตุรายงานนะครับเพราะว่าตอนนี้ เกณฑ์ฝนทางนครเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ 90.1 ขึ้นไปนะครับทางนคร
90.1
ฝนตกหนักถึงหนักมากครับ
อืม
ทีนี้ทางสุราษฎร์เราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักฝนลดลงแต่ถ้าว่าฝนยังมีไหมครับยังมีครับ
ค่ะ
ยังมี
ครับแต่ว่าความแรงของฝนลดลง
คือเกณฑ์ฝนมันมีกี่ช่วงครับ
เกณฑ์ฝนเนี่ยคือ มีฝนเล็กน้อยฝนปานกลางฝน ตกหนักถึงหนักมาก
ค่ะ
อันเล็กน้อยปานกลางนี่ประมาณกี่มิล
0 ถึง 10เนี่ยฝนเล็กน้อยครับ
0 ถึง 10นะไอ้หลงดอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ10 ถึง35เนี่ยฝนปานกลาง
ปล่อยๆนะ ปานกลางสามารถ
อืม
ครับ
ปานกลาง
35.1 ถึง 90เนี่ยฝนตกหนักครับ
ค่ะ
แต่พอ 90.1 ขึ้นไปเนี่ยเป็นฝนตกหนักถึงหนักมาก
อ๋อแต่ว่าสุราษฎร์เราอยู่ใน
90 ขึ้นไป
ครับ
ช่วงที่ฝนตกหนัก
ที่ก็ว่าระดับ
ครับ
เฉย
5ระดับ4ระดับ3เนี่ยระดับ 5
การเนี้ยดับหนึ่งก็คือ0 ถึง 10
ๆอืมก็หลายแบบหนึ่ง
ถึงนี้ระดับหนึ่ง ครับ
สองก็10 ถึง35ครับ
สองสามสี่ห้า
ครับ
ค่ะ
สามก็คืออันนี้ก็ 35.1 ถึง
เก้า
90 ระดับสี่ก็คือ
อ่า 90
ครับ
ถึงได้ครับ
ถึง90ขึ้นไปเนี่ยในเกณฑ์อุตุเราก็จะเป็นฝนตกหนักหนักมาก
อ๋อไม่มีรับมา
สี่ไม่มีดับห้ามีดับสี่ห้า
อ๋อเห็นขอบเลขของฝนตกระดับ5
อันนี้ก็เป็นเกณฑ์แกพีๆเขาตั้งกันอยู่
โอเวอร์ไปแล้วนะ
อืม
ในก็ตั้ง
อ๋อแต่จริงๆมันแค่ซี่เอง
ค่ะ
เขตสี่เอง
ซี่นี่ก็นักเลย
อืม
ครับนักเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้ของเราจะอยู่ที่บริเวณระดับซี่เลยก็คืออยู่ที่90นะสุราษฎร์วันนี้
ครับ 90 90.1ขึ้นไปครับ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
แต่ว่ามันข้าวดีว่าสุราษฎร์เราเนี่ยฝนมันจะลดลงความแรงอะนะ
ครับ
แต่ว่าที่เป็นห่วงก็คืออำเภอของสุราษฎร์ติดนคร
อ๋อ
ก็คือจะมีดอนซัก
การดิด
อ่านกันดิษแล้วก็มาปราดเส้งเวียงซ่าแล้วมาชัยบุรีอันนี้เพราะว่า
อืม
ครับ
มันแรงอยู่ตัง
ทั้งเราว่าในส่วนรอบเถือเขาล่วง
ครับ ตรงนี้ก็จะ
ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้ครับ
วันนี้เลย
ครับ
อืม
แสดงว่าเรายังอยู่พลองอนาคตถูกไหมครับ
แต่พอ ใช่ครับเพราะว่าน่าจะกินสุราษฎร์ตอนกลาง กินซาไปด้วยเรื่องประมาณนี้ครับเพราะว่ามันจะวิ่ง
อืม
ลงมันลมมันดันลงมา แต่พอไปพรุ่งนี้แล้ววันที่22เนี่ยทางสุราษฎร์เราก็จะเห็นท้องฟ้าเปิดบ้างนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่าฝนยังมีไหมยังมี
อ๋อ ยังมี
ครับแต่ไม่แรง
ค่ะ
แต่ไม่แรงแรง
ครับครับ
ก็ต้องตั้งรับกันไปนะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปเนี่ย
อ่า
ครับ
เพราะว่าอากาศหน้ามันดันไป
ครับ
ครับ
อืม
พูดถึงอากาศหน้าตอนนี้บ้านเราภาคใต้ตอนบนมันพรื้มั้งคะ
ครับ
ภาคใต้เราเนี่ยมันมีช่วงฤดูร้อนฤดูฝนนะครับ
ครับ
เพราะว่าบ้านเราอุณหภูมิไม่เข้าเกณฑ์ฤดูหนาว
ครับ
มากินแค่อากาศเย็นช่วงเช้าๆนะครับ
ค่ะ อืม
แต่หน้านี้ต้องกี่องศาเลย
ตรงประมาณ16
16 องศา
15 16 10 ถึง 16อะไร
ลงไปนะ
ค่ะ
ลง
ประมาณนี้ครับ
บ้านเรานี่เย็นๆนะ
ไปหนาว บ้านเรานี่เย็นเลยอืม
ครับครับ ครับ
อืมค่ะ
ทางอีสานก็อาจจะมียอดดอยเป็นเมฆนิ่งอะไรบ้างนะครับเพราะว่าปีนี้หนาวไม่ฉ่ำ
อืม
ไม่หา
อืม
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่พอหน้าไม่หมากดมันไม่หมานี่ผลกระทบสำคัญคือฝนบ้านเรามันจะนัก
ครับ ครับ
อืม
ลมมันไม่ดันลงหลางถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
สาเหตุแต่ว่าฝนตกแฉนี่ก็คือลมหนาวมันพัดแบบเอื่อยๆ
มันไม่ดันให้
มันไม่แรงนะครับ
อืม
เออมันไม่ดัน
ถ้ามันแรงก็คือมันจะลงไปมาเลเลย
เออกวาดไปนู่นเลย
ป่าร้องไปลงมาเล
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้ก็ที่เป็นห่วงก็คือว่าพอร้องไปอยู่มาเลแล้วมันจะมีร้องโลอยู่
อืม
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 ที่โลมันฟัดทุบอากาศทุบบีไปอยู่ที่มาเลนะครับตอนบนนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงถ้ามันก่อตัวเป็นโลกำลังแรงอันนี้ก็มีผลนะครับถึงประมาณสักธันวามกราตรงเนี้ย
อ๋อ ครับอ่ะนี่พวกหลังจะถามพอดีแล้วว่า
ครับ
วันนี้หลังจากผ่อน23นี่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ขาดการผันพืชบ้างครับกรมอุตุ
ครับ ตอนนี้ก็คือลังสุราษฎร์เราต้องเฝ้าระวังถึงวันที่23 นะครับเพราะว่ามันน้ำสะสมเกมันตกไว้เดิม
ครับ อืม
นี่ทางนครก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
พื้นที่มันจะเริ่ม ฝนสะสม
ครับ
นะครับ ทีนี้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คือว่ารงเนี่ยแนวโน้มว่ารงเนี่ยมันจะไปอยู่ ภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็มาเลเซียตอนบนรงจะไปป่าตรงนั้น
ครับ อืม
นะครับถึงลงตัวเนี้ยก็เป็นพูดง่ายๆว่ารงคือถนนพายุ
ค่ะ
อืม
ถ้าว่ามันเป็นแค่โลเร่งย่อมเร่งมันก็เคลื่อนเป็นย่อมเมื่อเนี้ยตอนนี้ครับเป็นย่อมกำลังเร่งไม่เข้าเกณฑ์พายุนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่ารงตัวนี้มันจะวิ่งขึ้นจะวิ่งลงอยู่บ้านเราตรงนี้
อืม ครับ
อืม
ไปจนถึงมกราเลย
อืม
ครับถ้า
อ๋อต้องเฝ้าระวังถึงมกรา
ใช่พอลมหน้ามันแรงมันก็ลงไปมาเล
นู่น อ่าพอลมหน้าอ่อนก็ขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับธันวานี่รงก็จะไปอยู่ ตอนกลางของมาเลนะครับ
อืม
อืม
พอมกรานี่รงไปอยู่ทางตอนล่างมาเลบ้านเราก็จะเข้าฤดูร้อนครับ
อ๋อ
อืม
แต่ที่มีปีนี้ที่เป็นห่วงเพราะว่าลานิญานี่มันปาดมันแรงตั้งแต่ตุลาไปถึงกุมภา
อืม
69นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คาดหมายว่าพอเดือนมีนาเนี่ยขา ลานิญาจะเป็นกลาง
อืม
หรือปกตินะครับ
มันจะตกไหม
บ้านเราก็จะเป็นฤดูร้อนปกติ
มีนายปกตินะครับ
อืม
ครับ
ต้องวืดดอกผลไม้กันแล้วเลย
ขาด การกัน ครับอะไร
ต้องคุณมาช่วงนั้นนะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าในปีหน้าเนี่ยความผันแปรแปรปรวนของสภาพ
อ๋อ
ครับ
อากาศก็ไม่มากเท่าไหร่
ก็ไม่มักแต่ได้แต่ว่าเราต้องเฝ้าระวังเรื่องมกรา
เอาละ
อืม
ธันวามกราก็ต้องเฝ้าระวังอาจจะ
มีอาจจะมีพ้น
มี
อืม
ย่อมความกดอากาศต่ำที่วัวมาเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดมาได้
ค่ะ
แต่พี่น้องถามมามาครับท่านครับแล้วมีพายุมาจ่อมั้งไหม
อืม
ขณะนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ตอนนี้กรมประกาศก็คือว่าย่อมกำลังแรงเคลื่อนบ้าน
ค่ะ
ไม่มีพายุที่ว่าจ่อคิวแล้วไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มี
มีโอกาสไหมครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้ว
ก็
เราหมดเลยยัง
ขณะนี้แต่เราดูเพราะว่ามันมี หลุมน้ำเป็นการแห้งนะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงอากาศแห้งพอมาที่อากาศเปียกก็เหมือนกระดาษเช็ดชู่ได้เราสับน้ำ กระดาษเช็ดชู่ก็คือกระดาษแห้ง
อ่า
น้ำก็คือเช็ดชู่สับ
อ่า
อากาศแห้งมวลอากาศแห้งมาบ้านเรามีความชื้นกระทุสับไป
มันมา มาสับน้ำสับน้ำไป
อืม
ครับก็เลยแต่ว่ามันจะรุนแรงตรงไหนว่ามันดันลงมา
อืม
ลมหนาวที่ดันมาบ้านเรานะครับคือมันกวาดไอ้น้ำมาทั้งหมด
อ่าอันนั้นคือตัวแปร
อืม
ครับในตัวเพลงแต่
สำคัญ
แปลนะครับ
สุราษฎร์เราจะยาโดนกันตอนนี้นะครับ
อืม
อ
ค่ะ
ถ่ายช่าง
ืม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าต้องฝากเตือนพี่น้องที่ว่าอยู่บริเวณอ่าวไทยในเรื่องคลื่นลมเพราะว่าตอนนี้มีประกาศงดเดินเรือมั้งอะไรไปเบา
อืมอืมอืม
ครับ
เกรียงนะ
ครับ
คลื่นลมในทะเลพันคลื่นมั้งคะตอนนี้
ครับ คือลมทะเลขณะนี้ก็อยู่ประมาณ2-3 เมตรนะครับ
ค่ะ
ก็ตามที่กรมเจ้าท่าเขาประกาศก็คือว่างดออกเรือนะครับเพราะว่าเรือเล็กก็ควรออกจากฝั่งเรือใหญ่ก็ยัง
ยังพอได้อยู่นะคะ
พอได้อยู่
ได้
อืม
ครับ
อิทธิพลของลมนี้มันมาจากอากาศหนาวจะจีนไหมครับ
ก็มาจากคือลมมรสุมกำลังแรงครับพอลมกำลังแรงมันก็ปัดจนคลื่นไอ้หยกสูง
พุ่งขึ้นมา
นี่ก็ปัดปฏิเป็นว่าคือพายุจัดฟังคลื่นจัดฟัง
อืม
แล้วก็ น้ำที่ ก็เรียนน้ำทะเลนู่น
ครับ
มันนู่นนะต้องมีน้ำที่
ค่ะ
อุดปากคลองบ้านเราอะ
อืม
คลองแม่น้ำตาปี้คลอง
ตอนนี้นี่นุ่นอยู่นะเออนุ่นอยู่ระวังเวิร์ด
ปากมากครับ ก็ระบายชาครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
จะไปนำทะเลนุ่น
ก็เป็นปัญหากับว่า พี่น้องริมทะเลก็อาจจะรับผลกระทบอยู่
ค่ะ
การระบายของน้ำครับ
อืม นะครับ
นี่แสดงว่าที่ฟังมาวันนี้สุราษฎร์ธานีเราน่าจะให้ห่วงไปมั่งแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าคอนเรือสุราษฎร์ติดคอนนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ยังต้องคว้าอีกคืนอีกวันนะแล้ววันนี้นะน้ำกันลงมาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่ะก็บังเวิร์ดกันนะครับ
ค่ะ
นะครับถ้าถามแล้วว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราก็เคยคุยกันนะปี 60
ครับ
อืมอืม
นะไอ้67นะครับ
ครับ ครับ
มาปีนี้สภาพผันพืชครับความเป็นไป
ปีนี้คาดหมายว่าฝนน่าจะขณะนี้ก็คือฝนอยู่ 70% ของค่าปกติค่าปกติ 1,600นะครับ
อืม 1,600
1,600ต่อปี ถึงตอนนี้
ตอนนี้ตกไปเท่าไหร่แล้วครับ
70ครับ 70% ประมาณ
เจ็ด
อ๋อจาก
อ๋อ
ถึงแล้วอีก 30 นี่ก็คือพฤศจิกา
10%
ธันวา
อืม
อย่างอีกเดือนครึ่งประมาณที่ว่าประมาณ
ค่ะ
ธันวา
เดือนครึ่ง
ที่การธันวา2 เดือนนี้นะ
ครับผมเพราะว่ามันจะหลายค่าปกติ
เลย30
ถึงปีนี้คาดว่าจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ
อืม
10-20% นะครับ
โ
สูงมากครับ
ครับสูงกว่าครับเพราะว่ามันบวกด้วยระยะมาด้วย
ห
อืม
ระยะก็มาทมตบแต่ว่านี่ก็คือข้อมูลทางสถิตินะครับ
อืม
ครับ
แต่ในข้อเท็จจริงเราค่อยว่ากัน
ว่าไปตามสภาพ
ครับ
อืม
อากาศจริงๆแล้ว
แต่ว่ามัน ปันรกนี่แน่นอน
อื
ครับปกติ
ม
อ่านะครับ
อืมเนี่ยก็ต้อง
ครับผม
อ่ะ
ติดตามกันตลอดจริงๆเพราะว่ามัน
ครับ
กรมอุตุนิยมนอกจากกรมดูแลน้ำบนว่านแล้วนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ผมเรียกวันนี้ไม่รู้ทุกไหมนะ
ได้ครับได้
น้ำบนคลองในคลองกันบ้างกับรับน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำตาปุ้งตาปี้เป็นนี้มันเพิ่มมั้งครับ
ครับ ขณะนี้ก็แม่น้ำตาปีก็ยัง ถือว่ายังอยู่ในระดับประมาณสัก 50-60% แม่น้ำที่จะรับน้ำได้อยู่ประมาณ
อืม
30-40 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ที่เป็นห่วงก็คือว่าต้นน้ำตาปีเราอยู่นคร
อ๋อ
ซึ่งเป็นพอคนรักจากนครเนี่ยน้ำมันจะลงมาบ้านเราครับลงมาประเทศลงเมื่อวันประชุมพวกวันนำเสนอท่านผู้ว่าจับเลยว่า
อืม ครับ
แต่ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวก็กำชับ ทางผัดเส้งทางเนี้ยไอ้ช่วยเฝ้าระวังเพราะว่า
อืม
ถึงบ้านเราคนลดจริงแต่ว่าน้ำมันอยู่มันลอย
เลยมา
อืม
แต่เราจะมีสถานีวัดอยู่เป็นช่วงๆถูกไหมครับ
มาบ้านเรา ครับผมครับ
มีที่ปาเซ้ง
ค่ะ
ครับ ก็จะมีที่หน่วยวัดเขาพบมาอยู่ที่ป่าเซ้งนะ
อ่า ปาเซ้ง
ค่ะ
ถึงก็
ซึ่งแต่กองคนมีไหมต้นน้ำปาปี้มีไหมครับ
ตอนน้ำก็จะมีชาวว่างครับมีชาวว่าง
ชาวว่างไหมมั้ง มีใช่ไหมครับ
อืม
ไปก็จะได้แต่งแจ้งเตือนพี่น้องกันได้ทัน
ครับครับ
ในริมน้ำตาปี้และคลองอื่นๆสำคัญโดยเฉพาะวันนี้พี่น้องแค่คอนเลยกันแค่คอนนึงมีคลองได้มั้งครับทุกคน
อืม
ที่นครก็น่าจะเป็นโครงปากพนังอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันต้นน้ำอยู่แห่งเดียวกับที่เขาล่วง
อ๋อคลองพวกนั้น เขาลงหมด
เสกฝั่งนี้เสกฝั่งมาลานสกาเนี่ยก็คือต้นน้ำแม่น้ำตาปี
ค่ะ
พอเสกฝั่งโน้นก็เป็นต้นน้ำของ
อืม
ชาวอวดจุพร
อืม
นครทางโน้นนะครับปากพนัง
ครับ
อืมอ่ะ นะคะ
ครับ
อ่ะทางสุดท้ายนี้ค่ะผอได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ใต้ในจังหวัดอื่นๆด้วยให้เฝ้าระวังสภาพอากาศในช่วงนี้ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องติดตามสภาพอากาศนะครับตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่23นะครับที่กรมอุตุได้ออกประกาศนะครับ ซึ่งก็ น้ำฝนปีนี้มันบวกด้วยขาลนิยามาด้วยก็ส่งผลให้เกิดว่า น้ำจะมากกว่าขาปกตินิดหนึ่ง
ครับ
ถึงก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าพอไปวันที่24ถึง28แล้วแนวโน้มว่าสุราษฎร์เราเนี่ยฝนก็จะลดลง
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าลมหนาวเนี่ยมันอ่อนกำลัง
อืม
แต่ว่าปัญหาใหญ่เกิดสำคัญก็คือว่าร่องเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นจะวิ่งลง
อืม
เหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับถ้าวิ่งลงก็คือมาเลเซียฝนเต็มๆ
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะวิ่งขึ้นก็มันก็จะลากฝนนั้นมาบ้านเราแต่ช่วงที่มันจะวิ่งเนี่ยถ้าว่ามันเป็นโลเป็นพายุเนี่ยไอเนี้ยมันผ่านมาเป็นเรา
อืม อืม
จะวิ่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงก็จะทำให้ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมอ่ะก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับวันนี้นะน้องโยมนะส่วนพี่น้องที่ชัยยานะครับวันนี้ย้ำกันอีกทีในอำเภอแจ้งเตือนมานะครับวันนี้น้ำข้าวนะครับโยมแล้วข้าวหมากว่าวันเล็กหมากว่าวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
077431196นะครับข้อความช่วยเหลือในพื้นที่ชัยยานะครับท่านนายอำเภอควักย้ำมานะครับ077431196นะครับนะวันนี้ที่ชัยยาน้ำจะหมากว่าวันอังคารพุธเท่านี้แหละวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.บุญชุมชุมบัวจันทร์ครับผอ.สถานีอุตุนิยมวิทยาสุราษฎร์ธานีให้ข้อมูลดีๆกับรายการครับขอบคุณมากครับท่านครับ
อืม ขอบคุณผอค่ะ